我日头若有日头较水。
现在走右侧国道一十号出口。两百公尺后，走左侧国道一十号匝道往国道三号仁武方向。现在走左侧国道一十号匝道。三百公尺后，靠左侧走鼎金系统交流道。现在靠左侧走鼎金系统交流道。两百公尺后，向左转走仁雄路。
按呢阁咧食掉啊！
现在向左转走仁雄路。现在向右转走鼎金一巷。
两百公尺后，向右转并继续在鼎金一向上行驶。
顶摆恁爸来，敢是伫遐嘛？伊无共。
现在向右转并继续在鼎金一向上行驶。两百公尺后，向左转走本馆路六百巷。
Yeah.
现在目的地位于您的右侧。
ดอกไม้อหย่างงามอยู่เลยพี่น้อง มา ดอกไม้อะไรทำไมก็สวยจัง ดอก ดอกยังดอกพี่น้องเบิ่งไกลๆก็งามอยู่เด้อล่ะตะวันงามพี่น้องตะวันวันนี้เพิ่นเหมือนฝนจะตกมันพายุจะเข้า แต่ก็ พี่น้องมางานขาวดำเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ มางานขาวดำไต้หวันจ้า สิงโตสิงโต สิงโตสิงโต ฟ้าฟ้าสวยบ่ค่ะมางานขาวดำเด้อจ้า ไม่มีอยากไม่มีใครอยาก จะมาดอกแต่ไม่มีใครแต่ไม่มีใครหนีพ้น แบบนี้ไม่มีใครอยากเจอแต่มันก็หนีไม่พ้นนะพี่น้องจ้าหลบเลี่ยงไม่ได้จ้า น้องมื้อนี้มางานขาวมางานดำมางาน ขาวดำ ถึงบริเวณนะจ้ามางานขาวดำนะจ้าโอ้ยเด็กน้อยเขาไม่รอเขาแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะเขาบอกว่า โอ้ยย่างแล้วจะขาแย่งขานั่นหมู่บ้านนี่ก็ปวด มีแต่งานงานงานเท่านั้น สวยแต่กินบ่ได้ดอกพี่น้องมากันนี่ มาอันนี้สวยแต่กินบ่ได้นี่ อืมสวยแต่กินไม่ได้ งามอยู่เด้อพี่น้องบรรยากาศ งานขาวดำ ทะมึนทะมึน อันนี้สระน้ำบ่พี่น้อง งานขาวดำงานขาวดำ ไม่มีใคร อยากไปแต่หลีกหนีไม่ได้ คนสุดท้ายจะได้จะเล็ก ก็ไปตาม โอ้ตะวันงามพี่น้อง มามาเด้อพี่น้องมางานขาวดำมางานขาวดำแต่มื้อนี้ สวยจริงๆน้อย บรรยากาศบรรยากาศพี่น้องขาวดำพี่น้องมางานขาวดำ ไม่มีใครอยากมา แต่ก็หนีไม่พ้นจ้า ไม่มีใครอยากมาแต่ก็หนีไม่พ้น เลี้ยวไกล มางานขาวดำมางานขาวดำตะเวนตะวันจะ เพราะว่าพายุจะเข้าแต่ว่าอากาศยังดีวันนี้ก็อยากมาเด้อขอให้ทำพิธีโดยชอบ ปลอดภัย